ช่วงเวลาโควิดนี้ที่แรกมันติดเชื้อไม่มากอยู่ไปอยู่มาเรื่อยๆมันขึ้นมาเยอะเราตกใจที่ว่าโควิดนี้ติดเราไหมแล้วก็คนติดเชื้อมันเยอะเป็นร้อยกว่า200คนอะไรนั่นก็มันจ้านั้นเป็นจ้าป่าทันแผ่ปลานี่ คนที่อยู่ในชาวบ้านมันไม่ให้เขาคนที่อยู่ในเพปลาก็มันไม่ให้ออกแล้วคนที่อยู่ในเพปลาก็ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่แต่ว่ามันคนที่เข้าไม่ได้ก็ไม่มีรายได้ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน ช่วงเวลานั้นมันลำบากมากคนที่ไม่บายคนที่ไม่สบายปวดท้องอะไรปวดขั้วอะไรแบบนี้ก็มันเข้าครัวโควิดด้วยแล้วก็มันไปข้ออนุญาตก็ คนที่ มีหน้าที่เขาก็ ไม่กล้าปล่อยให้เขาไปโรงพยาบาลเพราะว่ามันในนี้มันจะเชื่อกันมา พม่าก็มันต้องการฉีดยาวัคซีนผู้คนไทยมันใจฉีดยาวัคซีน แต่ผู้พม่ามันยังไม่มีสิทธิ์ผู้เฒ่าแก่ก็เขาก็มันพยายามเอาชื่อเราแล้วก็มันส่ง เราแค่ไปเราอายุเรามันอยู่ได้รอดออกตัวรอดไหมอะไรไม่เราก็มันคิดอยู่แบบนี้แต่ว่ามันช่วงเวลานั้นก็มันตกใจด้วยเสียใจด้วยครับ ทีแรกก็มันผู้ อยู่ในแผนมันไม่กล้าฉีดยาวัคซีนเพราะว่ามันเขาอยู่ในไลน์เขาก็เห็นอยู่บางคนมันฉีดยาแล้วไม่สะดวก เสียชีวิตไปได้เขาก็กลัวเขาก็นึกถึงว่าถ้าเราไม่ฉีดยาก็มันทำงานกันไม่ได้เอาข้างนอกไป ไม่สบายก็ไปหาหมอก็ไม่ได้ไง เราก็มันหาแทนที่เราฉีดยาได้แบบไหนฉีดยาได้อย่างไรเราก็มันต้องศึกษากับมูลนิธิอพีดีแล้วก็มันรายงานไปเขาก็เอารายชื่อเรารายชื่อครอบครัวเราแล้วก็คนที่โรคประจำตัวคนแก่อะไรแบบนั้นนะแล้วก็มาเข้าช่วยๆกันฉีดยาให้เรา ผม ก็อยากจะพูดว่า ใครก็ตาม ต้องฉีดยาวัคซีนทุกคนครับเพราะว่ามันฉีดยาวัคซีนแล้วเราก็มั่นใจตัวเองได้ ช่วงนี้ก็มันผมคิดว่ามัน เราทำงานเป็นอยู่ มันใกล้จะปกติแล้วครับ เพราะว่ามันเราฉีดยาวัคซีนแล้วแล้วก็เราอยู่ไปอยู่มาได้ความรู้แล้วป้องกันยังไง ก็ผมดีใจมากครับผมดีใจมากขอบคุณมากๆด้วยครับผมได้ฉีดวัคซีนจาก รัฐบาลไทยแล้วก็คนที่ฉีดยาไปแล้วก็ ต้องป้องกันตัวเองครับใส่มากด้วยอยู่ห่างๆกันเวลาทำงานก็มันอยู่ห่างๆกันต้องระวังข้างครับ ยังไงฉีดยาวัคซีนแล้วก็ มันยังไงมันติดเชื้อกันได้ครับทุกคนยังไง ทุกคน ขอให้ป้องกันตัวเองให้ได้นะครับ